สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้การลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆนะครับ หัวข้อในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงคือเรื่องเงินฉุกเฉินครับ แน่นอนครับว่าชีวิตของเราเนี่ยย่อมมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นมากมายหลายสถานการณ์นะครับ อย่างเช่นบางครั้งเราอาจจะประสบอุบัติเหตุ หรือเราอาจจะเจ็บป่วยกระทันหันนะครับ หรือแม้กระทั่งในช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ เป็นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ภาวะโควิดเนี่ยได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนครับตกงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยยังหางานทำไม่ได้ก็มีนะครับ เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยครับ มันก็มีไว้เพื่อแก้ไขสถานการณ์หรือรองรับสถานการณ์เช่นนี้แหละครับ เหมือนกับว่าเราได้พกร่มไปครับในวันที่อากาศยังแจ่มใสครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าตอนที่ระหว่างเดินทางไปเนี่ยฝนน่ะจะเกิดตกขึ้นมาหรือไม่ การพกร่มติดตัวไว้อะย่อมจะดีกว่าใช่ไหมครับ บางสิ่งอ่ะมีแล้วไม่ได้ใช้ก็ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วเราไม่มี ไม่งั้นเราก็คงจะต้องเปียกกับฝนที่ตกลงมาอย่างแน่นอนเลย ทีนี้เรามาดูหลักสำคัญครับของ การเก็บเงินฉุกเฉินก็มีอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือ หนึ่ง จะต้องเก็บในเครื่องมือที่เงินต้นเนี่ยจะต้องคงอยู่แบบแน่นอน สอง ก็คือจะต้องมีความคล่องตัวคือเมื่อไหร่เราต้องการจะใช้เนี่ยเราจะต้องถอนออกมาหรือเบิกออกมาใช้ได้ทันทีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยที่ที่เราจะวางเก็บเงินตรงนี้ไว้เนี่ยเราไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนที่เลิศหรูครับดังนั้นผมจึงแนะนำเครื่องมือการเงินที่เหมาะสมกับการเก็บเงินฉุกเฉินแบบง่ายๆอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยคือเงินฝากออมทรัพย์ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้งเป็นเงินฝากที่ไม่มีสมุดคู่ฝากซึ่งได้ดอกเบี้ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สองเลยครับคือสลากออมสินครับ สลากออมสินเนี่ยปัจจุบันน่ะจะมีอยู่สองประเภทครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นสลากออมสินที่ยังเป็นใบๆอยู่ กับ สอง คือสลากออมสินดิจิตอล สลากออมสินเนี่ยแน่นอนครับเป็นเครื่องมือการเก็บที่ถูกใจคนที่ชอบเสี่ยงดวงด้วยนะครับ โดยระหว่างทางเนี่ยก็ยังได้ลุ้นโชคลุ้นรางวัลด้วยนะครับ และเครื่องมืออย่างที่สามครับที่ผมแนะนำก็คือเงินฝากสหกรณ์ของแต่ละหน่วยงานที่ท่านทำงานอยู่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ไปสำรวจแล้วนะครับ เงินฝากของสหกรณ์เนี่ยปกติจะให้ดอกมากกว่าสถาบันการเงินทั่วไปนะครับ อาจจะได้เรทอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเครื่องมือการเงินที่ผมแนะนำมาทุกอันเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนไม่สูงหรอกครับแต่มีความคล่องตัวเวลาต้องเราต้องการจะใช้เงินเนี่ยเราก็สามารถไปเบิกไปถอนได้ แล้วก็เอาเงินออกมาใช้ได้ทันทีนะครับ ทีนี้จำนวนเงินที่เราควรจะต้องเก็บเนี่ยจะต้องเป็นปริมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าตามหลักของการเงินสมัยก่อนเขาจะบอกว่าให้เก็บเพียงแค่ สามถึงหก ของรายจ่ายต่อเดือน แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยสภาวะโควิดครับมันทำให้เราเนี่ยเห็นได้เลยว่าบางครั้งเนี่ย สามถึงหก เดือนเนี่ยไม่เพียงพอแล้วสำหรับการเก็บเงินฉุกเฉินไว้นะครับบางคนเนี่ย สามถึงหก เดือนเนี่ยยังไม่สามารถหางานใหม่ได้นะครับก็แนะนำว่า หกถึงสิบสอง เท่าของรายจ่ายนะครับหกเท่าเนี่ยอาจจะอนุโลมให้คนที่มีงานประจำและมีความมั่นคงทางรายได้นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าฟรีแลนซ์เนี่ยผมอยากจะให้เก็บประมาณสัก สิบสอง เดือนหรือเทียบเท่า หนึ่ง ปีเลยครับเน้นย้ำว่าเงินฉุกเฉินนี้เป็นเงินก้อนแรกที่ทุกคนจะต้องเก็บ ในชีวิตนะครับหากต้องการมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะเราต้องเริ่มจากเงินถุงนี้ก่อนเลยนะครับ